โอ้อายินดีด้วยกับแฟนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ
ขอบคุณพี่กุ๋ยที่เจิมให้
เรียกว่า บุก
แต่ว่าดูสิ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 
โอ้โหโอ้โห โอ้โหพี่จอมโอ้โหโอ้โหโอ้โห
แฟนหลับยัง
โอ้โห
แฟนหลับยัง
น่าจะยังน่าจะยังน่าจะยัง
อ๋อได้ยังเหรอโทษ
เออ
การแสดงนะฮะ อันนี้การแสดงนะฮะ
ก็ บุกขโยกทั้งเกม
โอ้
แมน
โดนเขาขยโยกอะเหรอ
เชสเตอร์ยูไนเต็ดบุกขโยกทั้งเกม
โดนเขาขยโยกสิไม่ว่า
ก็ โอ้มันเด็ดขาดจริงนะลูกโหม่งของแม็กโทมิเน่นี่เป็นลูกสำคัญเลยนะ
มันเป็นจังหวะ
อืม
มันเป็นเขาเรียกว่าจังหวะมันเหมาะเหม็ง
โอ้
ค่ะ
คือบอลไปทางขวาแล้วก็ไมนูเนี่ยนะฮะดึงจังหวะ
ดึง
ใช่
หลบแล้วบอลมาเข้าทางไอ้ดาโลที่มันอยู่ตรงนั้นพอดี
ดาโล อยู่นั้นพอดี
แล้วดาโลดันเปิดแม่นด้วยนะ
กลายเป็นเปิดดีมากนะฮะเปิดแบบโอ้โหครอสบอลเข้าไปจังหวะเหมาะเหม็งเลย นะแม็กโทมิเน่เป็นตัวสำรองลงมา
อืม
ทั้งเกม
ถือว่าเทนฮากเปลี่ยนได้ดี
ก็ถูกต้องเพราะว่าถ้าเขาเปลี่ยนมาแล้วเขาทำประตูชัยไง
อ่า
แต่ทั้งเกมไม่ได้ทำอะไรเลยนะตั้งแต่ลงมา
อ๋อสกอตตี้
มันหม่งลูกนั้น
ไม่มี
มา
ลูกเดียวเลยไม่มีส่วนร่วมอะไรเลย
ส่วนร่วมอะไรเลยเอาแต่แค่นี้พอเราไม่ต้องการอะไรเยอะเออ
มันไปป้วนเปี้ยนอยู่คือตอนที่เขาเปลี่ยนออกเนี่ยเขาก็อยากบรูโน่ไปทางขวา
ค่ะ
แล้วให้แม็กโทมิเน่เนี่ยเล่นเป็นหน้าต่ำเลย
อ่า
เหมือนเป็นกองหน้าอีกตัวหนึ่งเลย
อืม
นะเพราะว่าจังหวะหม่งเนี่ยมันคือตำแหน่งศูนย์หน้า
อืม
แล้วแม็กโทมิเน่
คือตำแหน่งศูนย์หน้า
เหมือนเขามีเซนส์ด้านนี้อยู่แล้วนะเรื่องของการสอดเข้าไปทำประตูอ่ะ
เขา เขาควรเปลี่ยนตำแหน่งไปเลยไหมคะ
ก็ตอนนี้เขาเปลี่ยนแล้วเขาเนี่ยเล่นเหมือนกองหน้าแล้วเปลี่ยนไปแล้ว
อ๋อ เหรอไม่เล่นกองกลางแล้ว
เขาไม่ใช่กองกลางละ
คือตอนนี้ถ้าฮอยลุนเจ็บอะแม็กโทมิเน่เล่นหน้าได้เลย
อ่า โอ้โห
เออ
เพราะไม่เหลือใครแล้ว ไม่เหลือใครแล้ว
แต่มันทีเด็ดจริงแม็กโทมิเน่
อ๋อมาร์ซิยาลก็ไม่ได้
มาร์ติยาลก็ไม่ได้
อืม
ทีเด็ดจริงๆนะ